สวัสดีครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่อง เลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรทุกท่านนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูกัน น้องเป็ดอี้เหลียงคลอดละ นะครับ แทนฟักออกแล้วนะครับนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับกำลังรอการแตกอีกเยอะนะครับ นี่กำลังออกจากไข่เลยมา ลุ้นลุ้นลุ้นช่วยกัน นะครับออกจากไข่ได้แล้วนี่เจาะหมดเลยนะครับ นี่ดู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  กำลังเจาะก็มีเห็นไหม นี่ กำลังเจาะนะครับนี่นี่นี่ฟองนี้ก็นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นไหมครับ เจาะแล้วเราก็ต้องเอาไปไว้อยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้22กำลังเจาะ เต็มเลย นิดนึง เอาไข่ขึ้นก่อน มารุ่นไม่เท่ากันนะครับ <laughs> นี่เจาะแล้ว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  เอาลง นี่ก็เจาะแล้ว นี่ก็เอาลงนะครับต้องหงายขึ้นนะครับ ฟองไหนที่เจาะแล้วต้องหงายขึ้นนะครับเพราะว่า กันสำลักน้ำค่ำนะครับ พยายามให้น้องๆหงายขึ้น กำลังแตกครับ ดู แล้วนี่กำลัง แตกหลายฟองเลยวันที่22แตกกำลังไล่กันแตกนะครับ นี่เดี๋ยวรอให้ขนฟูจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ มีคนจองหมดแล้วนะครับมีคนจองหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็น ลูแอมลูดักนะครับ จากตู้ฟักทำเองโอ้นี่ลุ้นเลยลุ้นเลย ตัวนี้มาแล้วมาแล้ว นะครับกำลังดีดตัวออก กำลังดีดตัวออกจาก อะไรนั่นแล้วนั่นแล้วเก่งมาก นี่ดูนะครับ ฟักออกมาเป็นไงบ้าง นะครับ ออกมาแล้วกี่ตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว นะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ในตู้นี้ หนองบัวแดงรอส่งที่100ตัวแกเอา200ตัวหรือเปล่าวะ นะครับ มาแล้วผลผลิตนะ ดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอขนฟูจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้อุณหภูมิฟักอยู่ที่ 37.5 ความชื้นที่ 65 นะครับตัวนี้ มาแล้วเรียกหาแม่ พอเขาดีดตัวออกมาอย่างนี้นะครับให้อยู่ในตู้ ประมาณ1วันให้ขนฟูครับขนฟูเสร็จแล้วค่อยออกเอา ไปอนุบาลนะครับ ขนฟูเสร็จเราก็ เอาไปอนุบาล เขาเรียกว่าตู้อบ ไปกกไข่ก่อนนะครับพอเสร็จแล้ว เก็บออกก่อน นี่ น้องอี้เหลียง ปิดไว้ นี่เอามาให้ดูเฉย นี่ครับผม